และไม่เคยขอขึ้นค่าตัวด้วย วันนี้วันแรก เมื่อไหร่องค์นั้นจะหายจะมาเป็นได้ทุกตัวเนี่ยไม่เรื่องมากแล้วกล่าวว่าชาตินี้ชาติไหนก็ไม่ไปทำหน้ากับใครเขาเพื่อทำมาแล้วเล่นไม่ได้คนอื่นเขาจะลำบาก และไม่เคยขอขึ้นค่าตัวด้วย วันนี้วันแรก วันนี้วันแรก
หึ
มันของอย่าเล่นโลหะ เดี๋ยวมันจะเกิดโลหิต เดี๋ยวมันจะเกิดโลหิต
มันไม่ใช่เรื่องให้หลีกทางไป
ไปไม่ได้
ทำไมเล่า
เขาเหยียบตีนตา อย่างสุดแรงเลยล่ะ
ดูแลตัวเองไปก่อน
หลวงตาเขายิงจริงหลวงตาหลวงตา เดี๋ยว
ตา
เดี๋ยว
ผายตาขาไม่ดี
ยิงด้วยยิง
ตา
ยิงยิงด้วย
เป็นไรบ้างครับ
โอ้มึงก็รู้ว่ากูไม่ชอบ ไอ้สันดาน
นั่งก่อน
หลวงตาไม่เป็นไรเลยอ่ะ
เป็นไรบ้างครับหลวงตา
ตา มีเปล่าของขลังอ่ะ ของขำๆไม่รู้ไม่รู้
หลวงตาโดนยิง
ไม่ได้หลงใจหลวงตาทำแจกเขาเนี่ยวัดเราต้องโด่งดังหลวงตาต้องโด่งดังลูก
หลวงตาครับ ขนตาผมเริ่มไหมหลวงตา
แล้วลูกตาสวดต่อคนตาให้ลูก อันตราย อันตราย อันตรายอยู่กับตาคนเดียว
หลีกทางไป
อาตมาขอบิณฑบาตชีวิตผู้หญิง
บอกให้หลีกทางไป
ไอ้โลกไปช่วย
อาตมาขอบิณฑบาตชีวิตผู้หญิง
บอกว่าให้หลีกทางไป
จะวันเกิดแล้วจะทำบุญทำทานให้กับหลวงตาหลวงตาเต๋
หลีกทางไป
หลวงตาดูแลตัวเองหน่อย
จะเอายังไง
ทำไมมาเล่นแอคสพายกับหลวงตาอย่างนี้
หืม
มันของอย่าเล่นโลหะ เดี๋ยวมันจะเกิดโลหิต
มันไม่ใช่เรื่องของมึง
อาตมา
บอกให้หลีกทางไป
อาตมาขอร้อง
บอกให้หลีกทางไป ฮะ
อาตมา
บอกให้หลีกทางไป
อาตมาก็ได้อาตมาจะไปอาตมาจะไป
มาสิหลวงตา มันให้มาแล้วก็มาสิ
ไปไม่ได้
ทำไมเรา
เขาเหยียบตีนตา อย่างสุดแรงเลยล่ะ
ดูแลตัวเองไปก่อน หลวงตาก็รู้อยู่ วันนี้หน้ารู้สึกหลวงตาไม่สู้คนเลย
อื้อหือ
ตลกอะไรวะหึขำอะไร ขำหึกวนประสาทขำอะไร ขำอะไร
อาตมาอาตมาคำข่มความควร
บอกให้เงียบ เงียบ เงียบ บอกให้เงียบ จะ
โอ้โหไปเถอะไปเถอะ
จะหลีกไม่หลีก
อันนี้มันดังลูก
จะหลีกไม่หลีก
โอ้โห กูต้องไปเชิญกันมา
จะหลีกไม่หลีก
ไปเถอะไปเถอะ
บอกให้หลีก
อย่าเดี๋ยวคุณจะ
บอกให้หลีก
ยังไม่ได้ยิง มันขู่เฉย
นี่มึงไม่ได้โกนหัวเหรอ มึงพระปลอมเหรอ
พระอาตมา
ฮะ
ไม่โกนโกนผมอาตมาไม่เข้า
ๆโอ้แสดงว่าเหนียว
อืมอาตมาไม่ได้เข้าไปโกน
บอกให้หลีกไม่หลีกกูยิงนะเว้ย
มัน
โอ๊ย
โอ้ยยิงก็ยิงแน่
หลวงตา หลวงตาเขายิงจริง
อย่า
หลวงตา หลวงตา เดี๋ยว
ตา
เดี๋ยว
ผายตาขาวไม่ดี
หลวงตา
ไอ้เหี้ยโคตรดังเลย
หลวงตาไปนั่งก่อน หลวงตาจะหนีไม่ได้ หลวงตาเป็นพระผู้ใหญ่ต้องช่วย
เอาเรือตามมาลูก
หลวงตาต้องช่วย
เออมึงก็มึงเห็นกูไปด้วย
ยิงนะเว้ยยิงนะเว้ยยิงยิงนะเว้ย
ไปช่วยตัดก่อน
เป็นไรบ้างหลวงตา เป็นไรบ้างครับ
โอ้มึงก็รู้ว่ากูไม่ชอบ ไอ้สันดาน
นั่งก่อนหลวงตา
อย่าไปกลัวมันดิยิ่งกลัวมันยิ่งยิงหลวงตา
มึงไม่หลีกกูยิงนะเว้ยเฮ้ยหลวงตาหลวงตา
สู้แม่งมาแน่ เอาแน่
ระวังหลวงตาเป็นพระผู้ใหญ่นะ หลวงตาลูกมันหมดแล้ว หลวงตา
หลวงตาสู้ๆหลวงตาสู้ๆหลวงตาหลวงตาสู้ๆหลวงตาสู้ๆหลวงตา
นี่เป็นไง เหนียวไม่เข้าเว้ย
เฮ้ย
ลูกกระสุนไม่ออกอะตา
โอ้หลวงตา
ของแท้
เป็นไงเฮ้ย
หลวงตา
มีใครเป็นไรบ้างวะ
เป็นไง ของแท้
หลวงตาไม่เป็นไรเลยอ่ะ หลวงตาผมขอของขลังบ้างสิ
เป็นไรบ้างครับหลวงตา
ตา มีเปล่าของขลังอะของขำๆไม่เอา
หลวงตาโดนยิง
ไม่ได้หลวงตาหลวงตาทำแจกเขาเนี่ยวัดเราต้องโด่งดังหลวงตาต้องโด่งดังลูกไม่ต้องห่วงไม่มีใครเป็นไรใช่ไหมลูก
ไม่มีครับ
นอกจากกูคนเดียว
ไม่เป็นไรหลวงตา ไปรักษาก่อนลูกผู้ชายสิบปี แก้แค้นก็ยังไม่สายไป
เฮ้ยโรงพยาบาลอยู่นู้น
หลวงตาเลือดหมดแล้ว
ไอ้นรสิงห์ไม่ด่าพ่อมึงอะลองแม่ง
โอ้หลวงตา
เดี๋ยวฟาดดีบาดเพื่อนกูมันโหด
หลวงตา
ช่วยตาก่อน
โอ้หลวงตา
ไอ้นรสิงห์ไม่จะแทงมึงอีกแล้วอีเอ้ยกูไปโดนอะไรมา เฮ้ย ตาไม่ไหวแล้วพาไปโรงพยาบาลก่อนเร็ว
หลวงตา
เอาขึ้นคอเลยขึ้นคอ เอาขึ้นคอไปเลย
หลวงตาครับ
อะไรไม่เอารถไปแล้ว
เอ้า
เอารถไปด้วย
ทำไมเลือด ท่านเลือดทำไม ท่านเป็นอะไรเลือดโหแล้วเลือดสวยด้วยจมูก
หลวงตา หลวงตาครับ ขนตาผมเริ่มไหมหลวงตา
ยังยังหวานอยู่
เดี๋ยวหลวงตาสวดสวดแล้วหลวงตาสวดต่อคนตาให้ลูก
อ้าว
ไอ้ไอ้พระหนุ่มๆทั้งหลายเอ้ย
ครับ
ครับ
เมื่อไหร่องค์นั้นจะหาย
อืมเมื่อเย็นเขายังบ่นเจ็บอยู่เลยครับ
เดี๋ยวว่าหลวงตาเป็นก็ดีนะครับ
ฮะ
หลวงตาเป็นก็ดี
เออ ดีหลวงตาเป็นได้ลูก
ครับ
แต่วันนี้มีแต่ห้องขี้อย่างเดียว ห้องอาบไม่มีเลย
น้ำ น้ำโพลาริสเตเต้ยซื้อสักสองแพ็คครับล้างได้ครับ
จะมาเป็นได้ทุกตัวเลยไม่เรื่องมากแล้วกะว่าชาตินี้ชาติไหนก็ไม่ไปทำหน้ากับใครเขาเพื่อทำมาแล้วเล่นไม่ได้คนอื่นเขาจะลำบาก และไม่เคยขอขึ้นค่าตัวด้วย วันนี้วันแรกว้ายอ่าเล่นทั้งคืนมาหาตับนี่ ตึงใหญ่ ๆ เลย
อืม อ่ะจัดการก่อน
พอได้แล้วโยม วางดาบลงเถอะ วางดาบลงโยมหันมาถือศีลศีลอันบริสุทธิ์นิยม ชีวิตคนเรามีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
อย่ามาเล่นเสียง
อาตมาตื่นเช้า ตื่นเช้าจริง โยมนัดอาตมาก็ต้องไปกัน เข้าใจอาตมาด้วย
ไปไหน
ไปซ้อม
ซ้อมงานอะไร
คอนเสิร์ต Power Bank ไง ไม่รู้เหรอ เขาไปกันหมด มีแค่คนเดียวที่ไม่ได้ไป
ใคร
เขาติดงานก็อารุ่มอร่วยกันไป ไว้ชีวิตเขาเถอะ ชีวิตคนเราไม่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปดังคำพาเขาว่าไว้
อืม
พฤกษพกาสรกีบกุญชรอันปลดโปงเดียวดิ ถ้าโยมตอบธรรมะอาตมาได้อาตมาจะยกชีวิตไม่ชีให้กับโยม พุทธังอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ใจ
ธรรมังอยู่ที่ไหน
หลวงพี่หลวงพี่มีเรื่องแล้วหลวงพี่ผมไป
เก็บไว้
พี่เล่นนะหลวงพี่ขวัญชนกเนี่ยธรรมังอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ใจ
สังขังอะ
อยู่ที่ใจ
ไม่ใช่ข้างไข่เหรอ กระเทยฮะป้าเป็นกระเทย